สมเด็จ ของวัดสุทัศน์ปีแปดห้าพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่เนาะเกจิชุดเดียวกับ ที่ปลุกเสก ยี่สิบห้าศตวรรษเลยก็ว่าได้นะอาจจะมีหลายๆท่านนะครับที่มรณะไปก่อนแต่ต้องถือว่าพระชุดนี้นะครับเกจิยุคเก่าๆร่วมกันเสก เยอะมากผงที่ได้เนี่ยครับจากหลวงปู่หินหลวงปู่นาควัดระฆังนะนำมาสร้าง แล้วก็นำไปปลุกเสกในพิธีเดียวกับปลุกเสก พิธีเดียวกับอินโดจีนนะจึงถือว่าเป็นพระที่น่าใช้มากๆปัจจุบันนะครับสนนราคาในการเล่นหาก็เริ่มขยับขึ้นไปเพราะว่าพระหายากมากขึ้นมีการสร้างอยู่หลายพิมพ์นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับพิมพ์ที่มียันหลังนะครับจะนิยมมากนะจะมีทั้งยันเล็กและยันใหญ่นะแบบนี้นะครับใครมีสวยๆกว่านี้หรือมีแบบนี้นะครับ ก็ส่งมาราคาตรงกันเดี๋ยวจัดให้นะครับส่งรูปมาได้ทางใต้คอมเมนต์แล้วก็ทางบ้านเขียว